สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่รักบอนสีทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ พามาชมบอนสีต้นแม่พันธุ์กันนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่า ธิดาพนมรุ้งนะคะ ธิดาพนมรุ้ง สำหรับต้นนี้นะคะก็ มีชื่อว่าแม่มะลินะคะ มีหน่อ มีหน่อหลายหน่อแล้ว เดี๋ยวก็จะแยกหน่อนะคะ แล้วก็เอามาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ แม่มะลิก็เพิ่งได้มานะคะ ต้นนี้มณีนพรัตน์แผลงนะคะ สำหรับคลิปที่แล้วก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ ที่ เข้ามาอุดหนุนบอนสีนะคะ บอนสีก็คงจะได้รับกันเกือบทุกทุกท่านแล้วนะคะ ปีศาจแดงนะคะต้นนี้เป็นต้นพี่นะคะ ต้นพี่ที่แบ่งปันเพื่อนๆไปนะคะ ปีศาจแดง ช่วงนี้ก็ อากาศดีนะคะ อากาศดีสำหรับ ต้นไม้ของเรานะคะ เขาก็จะชอบอากาศประมาณนี้นะคะ ความร้อนแล้วก็ร้อนชื้นนะคะ มีฝนตกแล้วก็มีแดด บับเบิ้ลบีอีกต้นหนึ่งนะคะ บับเบิ้ลบีที่เก็บตั้งแม่ไว้ก็อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้หลวงพ่อพูนนะคะ เนี่ยค่ะ เขากัดสีชมพูสวยมากนะคะ เป็นบอนใบไผ่ บอนเก่าๆนะคะ เก็บเอาไว้ชม เพราะว่าความสวยงามเขาก็ ยังคงอยู่นะคะ เขาก็จะสวยตาม เอกลักษณ์ของเขานะคะ ตอนนี้ก็พุทธคุณนะคะ พุทธคุณ ต้นนี้พรพระการนะคะ ยังไม่โตนะคะ ยังเล็กอยู่ พรพระการ หนึ่งเดียวในจักรวาลนะคะ ตอนนี้กำลัง กำลังเริ่มโตแล้วนะคะ ก็เพิ่งได้มานะคะ มี มีเพื่อนๆถามเข้ามาเหมือนกันนะคะว่า มีหรือยังนะคะ ก็เริ่ม เริ่มกัดสีเริ่ม ดอกเริ่ม เริ่มเป็นสาวนะคะ นี่ก็สีกาญจนาภิเษกเจนสองนะคะ ก็เก็บไว้ ก็ยังมีจำนวนอยู่นะคะ คล้ายๆจะเห็นผ่านตาอยู่นะคะ เดี๋ยวเอามาแบ่งเพื่อนๆนะคะ คลิปต่อไป จะลงแบ่งปันก็จะ จะเป็นวันอาทิตย์เช่นเคยนะคะ นี่ก็เทพเทวฤทธิ์นะคะ บอนเก่าบอนป้ายที่สวยงามนะคะ ดูความป้ายของเขา เนี่ยค่ะ สวยงามมาก เทพเทวฤทธิ์ ผ่ามาก็ได้ไม่กี่ต้นนะคะ รู้สึกว่าจะไม่งอก ถัดมานี่ก็สีเลิกงามนะคะ เริ่ม เริ่มเปล่งความสีของเขานะคะ มีสีเหลืองเริ่มกัดสีนะคะ เป็นทั้งบอนด่างแล้วก็บอนกัดสี สีเลิกงาม ก็หมดไปแล้วนะคะ แบ่งปันเพื่อนๆไป ก็ ท่านใดที่อยากได้อีกก็ต้องรอผ่าต้นนี้นะคะ ต้นนี้จตุรเทพนะคะ เป็นบอนกาบ เลี้ยงนานมากแล้วนะคะ สำหรับต้นนี้ยังไม่ได้ผ่า ถัดมานี่ก็เจ้าสาวนะคะ บอนสีเจ้าสาว ผ่าไปแล้วนะคะ ผ่าอีกต้นหนึ่งไปแล้ว เป็นต้นจอมเก่า ก็เริ่ม เริ่มมีลงปลูกแล้วนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็รอได้นะคะ บอนสีเจ้าสาว สวยงามมากนะคะ สีชมพูหวานๆ สมกับชื่อเขาเจ้าสาวนะคะ ต้นนี้แสงประภัสสรนะคะ แสงประภัสสรก็ ไม่มีจำนวนแล้วนะคะ ดูเขาโชว์กระดูกสวยมากนะคะ สีชมพูหวานๆอีกเช่นกันนะคะ แสงประภัสสร สำหรับต้นนี้ก็กิตติมาศเจตจิรานะคะ ดูเขากัดสี สวยงามนะคะ กิตติมาศเจตจิรา ก็ยังพอมีจำนวนอยู่นะคะ แต่ว่าจะโตเดินทางได้หรือยังเดี๋ยว เดี๋ยวคัดเลือกมาแบ่งเพื่อนๆนะคะ ต้นนี้ก็ต้นแม่ อรสานะคะ ต้นนี้อรสา บอนสีโรสนะคะ ต้นนี้เป็น เลกาซี่นะคะ เลกาซี่ ดูความด่างของเขานะคะ เขียวตัดแดง สวยมากนะคะ เขา ชัดเจนนะคะ ความด่างชัดเจน เรกาซี่ ก็มีอยู่ สอง สาม สี่แม่เลยนะคะ ต้นนี้ก็เป็นกาบใบหอกนะคะ บอนกาบใบหอก บอนเก่าๆนะคะ ชื่อว่าเศรษฐีริมทองนะคะ ดู ความกัดสีของเขานะคะ สีสันสวยงามมาก เศรษฐีริมทอง นี่ก็เรกาซี่อีกต้นหนึ่งนะคะ หนุมานน้อยนะคะ ต้นนี้ก็เพชรจอมทอง ยังยังมีจำนวนอยู่นะคะ สำหรับเพชรจอมทอง ยังมีพอมีแบ่งปันอยู่นะคะ ต้นนี้ก็เป็นต้นพี่เศรษฐีปีชวดนะคะ ต้นต้นพี่ของ อ่ารุ่นที่แบ่งให้เพื่อนๆนะคะ ต้นรุ่นที่แบ่งปันเพื่อนๆ ต้นนี้เป็นต้นพี่นะคะ นี่ก็มณีล้อมเพชรแผลง มีหน่อแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะได้ทำจำนวน นี่ก็เป็นแผลงต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้อยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ เดี๋ยวเอามาแบ่งเพื่อนๆดีกว่านะคะ ต้นนี้ เอาไว้รอคลิป วันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเอามาแบ่งปันเพื่อนๆ ค่ะสำหรับบอนสีสวยๆก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็แบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชมร่วมกันนะคะ สำหรับคลิปแบ่งปันบอนสีก็จะเป็นวันอาทิตย์อีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปที่แล้วท่านใดที่ ไม่ทันต้นไหนหรือว่า ยังไงก็ ลองมาเลือกชมกันอีก ในในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ